สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูคลิปแผนกวิชาเมคคาทรอนิกส์กับการเขียนโปรแกรม Python กันค่ะ การเขียนโปรแกรม Python คือการใช้ภาษาโปรแกรมในการพัฒนาโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่คอมพิวเตอร์สามารถทำงานที่เราเขียนคำสั่งไว้ โดยภาษา Python เป็นภาษาโปรแกรมที่มีลักษณะง่ายต่อการเรียนรู้และใช้งาน จึงได้รับความนิยมจากทั้งผู้เริ่มต้นและผู้มีประสบการณ์ในการเขียนโปรแกรม ถือเป็นทักษะพื้นฐานที่ดีในการเรียนรู้การพัฒนาโปรแกรม และนักศึกษาสามารถนำไปใช้ในหลาย ๆ ด้านตามความต้องการ เป็นอีกหนึ่งแผนกที่น่าสนใจ และมีโอกาสในการทำงานที่ดีในอนาคตอีกด้วยค่ะ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ เปิดรับสมัครแล้ว นักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่บัดนี้ โดยมีช่องทางการสมัครดังนี้ หนึ่ง สมัครด้วยตนเองที่วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ สอง ช่องทางออนไลน์ สาม ส่งเอกสารทางไปรษณีย์ สำหรับนักเรียนนักศึกษาทั้ง สิบสอง แผนกวิชา ระดับชั้น ปวช ค่าเทอมประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และ ปวส ค่าเทอมประมาณ หกพันสองร้อย บาท รีบมาสมัครกันนะคะ จำนวนครบปิดรับสมัครทันที